ไอเชี่ยบีทียังไม่จบใช่ปะ ใช่ไหม
ฮะ
ไอเชี่ยบีทีนี่คือยังไม่จบใช่ไหม
อะไรนะ
อันนี้ผมไม่ทราบอะครับผม
เฮ้ยมึงอยู่ด้วยกันมึงอย่าตอแหลเลิกพูด
ตกใจ
ไม่อันนี้ผม
ตอแหลสักทีเหอะ รำคาญไอ้เหี้ยมึงคุยด้วยกันอยู่แล้วไอ้สัตว์
ฮะ
คุยด้วยกันยังไงครับคุณแจ็ค
มึงคุยกันอยู่แล้วตอนมึงรวมกันมึงยังคุยกันเลย
ไม่ ไม่ผมคุยเฉพาะในประเทศอันนี้จริงจังครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าหัวแก๊งเขาเอาไงอะเพราะว่าหัว
ตกใจเลยผมผังอ๋อไม่ได้ยินเออกูไม่ได้ยินเสียงไอ้นี่อ่ะกูไม่เห็นตัวมันอ่ะ
บีทีกำลังบีทีกำลังเข้าครับแต่ผมว่าเขาไม่รู้ว่ามันแค้นรัวๆหรือว่ามันเน่าไง
กูยังงงเลยน้องกูคุยกับใครอ่ะอยู่ดีก็เสียงดังมาเลยน้องกู
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่เห็น ไม่เห็นตัวมัน โอ้คุยรีตอมออีกแล้วไอ้สัตว์
รีใหม่รีใหม่
เอ้ย รัวๆเลยครับกำลังเข้ามาหมดเลย
รีบรีก่อนพี่เพราะว่าเดี๋ยวคนไปเกิน128นะ เอ้ยแก๊งฝั่งเราก็ไม่ต้องเอามาเยอะมา5-6 คนพอแล้วมั้งผมว่า เดี๋ยวมันจะแหลกกันเอา ไม่ต้องเอามาเพิ่มหลังจากนี้แล้วเอาแค่ประมาณเนี้ยพอเอาแค่ประมาณเนี้ยไม่ต้องเอาเพิ่มแล้ว
แต่เห็นส่วนใหญ่นะแต่ไม่เคยเห็นไอ้ที่มึงคุยกับมันคนเดียวอ่ะ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยยืนหน้าผมเนี่ยหน้าเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมาฐานหน้าพี่อยู่เงี้ย
อืมไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยมาฐานหน้าพี่อยู่เงี้ย
ไม่เห็นมัน ไม่เห็นมัน เดี๋ยวกูเดินกูเดินเออกูเดินติดไว้เดินติดมันไว้ เนี่ยกูผลักมาได้ด้วยไอ้สัตว์
ตัวพี่บักเหรอ
แต่ก็ไม่เห็น
ไม่บักนะ
ไม่บัก
เออบีทีกำลังเข้ามาครับเขาส่ง
รถ
โอเค
message มา
ไม่เห็นคนอื่นเหมือนกันตอนนี้
พี่เตี๋ยวเข้ามาด่วนเลย ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงนะ
ไม่เป็นไรคนมันคนเดียวเองไม่เป็นไร
มันคนคุยไง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแต่ไม่ได้เห็นตัวมันได้ยินเสียงมัน
อ๋อ งั้นปกติ ผมลั่นไอ้เฮียเดนเวอร์เมื่อวานจัดอะใครมีอะไรกับผมอีกไหม โดนเปิดหลักฐานมาปั้งไอ้เฮียโดนแบนมาประเทศ <laughs> ไอ้สัตว์
อยู่นี่โดนแค่ผมไงก็ผมบอกแล้วว่าแค่ผมไม่ใช่แก๊งผม
เอาได้ยินได้ยิน
เออ
ได้ยินอย่าปรับตะโกน
ผมปรับตะโกนเหมือนกันผมก็ปรับตะโกนเหมือนกัน
เนี่ยผมก็บอกว่าโดนแค่ผมผมบอกแล้วว่าแก๊งไม่โดนแก๊งลงแค่สองประเทศก็บอกแล้วเห็นไหม
อ่า อะไรมึงบอกว่ามึงก็ไม่โดน
มึงบอกว่ามึงไม่เคยโดนแบนเลยมึงเล่นมาแค่ 2ประเทศ
เฮ้ยผมบอกว่าแก๊งผมแก๊งผมแต่ผม
มึงอะสองประเทศมึง
มึ
มาโดน
อะ
ง
มึง
แก๊งผม
เองคนเดียว
มึง
แค่นั้นผม
เออ
แก๊งผมไม่โดนไม่เกี่ยวนะ
ดีมาก มึงอะมึงอะ
โอเคแต่ผมเกี่ยวแต่แก๊งไม่เกี่ยวเหมือนเดิมครับ
มึงอะไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรคาสมะทั้งนั้นเลยสัตว์มึงไม่ได้มึงโดนคนเดียว
ตอแหลแล้วเดนเวอร์ตอแหลแล้ว โอ้ตอนนั้นยังไม่ตั้งแก๊งเลยครับไปเจอถามนายกได้เลย ไม่รู้จักคำว่าแก๊งเลย
กูนี่คาสมะล้วนเลยนะไอ้สัตว์
แหมคาสมะมาขนาดนั้นบอกไม่ตั้งแก๊งไอสัตว์โดนใบเหลืองใบแดงกันเป็นแถบ
มีแค่ผมนี่แหละ
ใบส้ม ไม่แต่กูงงว่าทำไมมึงยศเยอะจังวะเดี๋ยวยศมึงอะ
เกี่ยวมั้ง
<laughs> ยศเสนา
M G L G M R L K L M R
เอาเล่า ลึกเลยไหมครับพี่ตีเดี๋ยวผมเล่าให้ลึกๆเลย ว่ามันเกิดอะไร
M G R
เอ้ย
ควบคุมสติตัวเองไม่ได้เสียสติ
ใช่ มันเปิดเล่นกันเองครับพี่ที่นั่นน่ะตอนแรกอ่ะ
ใบแดง
เปิดเล่นกันเองมึงยังโดนใบกันเองอีกเหรอ
มี10 ใช่ ใช่10-20 คนเนี่ยครับตอนนั้นน่ะเปิดเล่นกันเองอีกแล้ว บอกแล้วยังไม่มีแก๊งเลยครับ เคยเล่นที่ไหนเลยเล่นที่นั่นกันเป็นที่แรก
ไอเนี่ยไอหัวทองนี่ยังโดนใบเหลืองเลยแหกคุกเนี่ยกูจำได้เลยกูเห็นชื่อมันอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับผมเพิ่งหัดเล่น
นั่นแหละ เปิดเล่นกันเองหมดเลย
FiveM ครับตอนนั้น ผมยังไม่รู้เรื่องกฎอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเป็นประเทศของเพื่อนที่เขาเปิดเขาไม่ได้อธิบายอะไร
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
พี่ผมนี่แหละคนเปิด
ใช่ใช่ครับประเทศที่สองถึงจะเริ่มตั้งแก๊งครับประเทศนั้นจริงๆมัน15 วันเองนะครับที่เข้าไปเล่น15 วัน16 วัน
อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ลึกตื้นหนาบาง
ใช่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 อันนี้ผมจริงๆผมไม่อยากอธิบายเพราะมันจริงๆมันก็โดนใบจริงๆครับผมก็ยอมรับ ครับผม
เออแต่เดนเวอร์มันพูดไปไง
เออมันขัดจากไอ้เฮียเดนเวอร์แค่นั้นเองกูไม่ได้หรอก
ไอ้เฮียเดนเวอร์มันพูดไง
ผมบอกว่าแก๊งไง
ผมแม่ผม
ตัวผมว่า
มึงบอกว่ามึงกับ
ผมบอกว่าแก๊งผมแล้วผมยอมรับ
ผมเล่นมาสองประเทศ
มึง
ผมยอมรับ ผมบอกว่าแก๊งผมเล่นมาแค่สองประเทศ top tier กันนี่
ไม่จบใช่ไหมมึงจะไม่
เดิม
ไม่จบ
จบครับผมจบ
จบใช่ไหมเดนเวอร์
ไม่จบ
tier ครับผมจบ
ไม่จบ
ผมจบผมจบ
แล้วเพื่อนมึงนี่แบบปากแจ๋วจัดไอ้เฮียมือมันเป็นเฮียอะไรโพสต์ไม่หยุด ฮะ
เมื่อกี้มึงทำอะไรไว้เมื่อกี้ตรงเลเวลอะทำอะไร
อ้าวมันทำอะไรวะมันทำอะไร
มัน drop ของต่อหน้ากูเลย
อ้าว ทำงี้ทำไมอ่ะ
แล้วมันพูดว่าอะไรรู้ปะอุ้ยบัตรลดค่าปรับตก แล้วมัน drop ทิ้งแล้วกูไปแทงมันเจอในตัว
แล้วมึงทำทำไมวะอันนี้มึงทำทำไมอ่ะ
พูดทำเหี้ยอะไรพูดทำเหี้ยอะไร
ไม่อันนี้มึงทำทำไมอ่ะ
ส่งเพื่อเฮียอะไรวะ
มึงจะไปแล้วทำไมมึงไม่ไปแบบดีๆวะ
เออมึงจะมาล้อหลอกกันพี่อะไร ไอ้เดนเวอร์ไอ้สัตว์
ฮะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมจบคือจบครับไม่ใช่ผม
คนไหนบ๊อบ
ไอหัวแดงกันหนึ่งตัวไอตัวหนึ่งผมจำไม่ได้มีสองตัว
ไอ้คนคนเดียวครับคนเดียวอีกคนนึงเขา
สองคน drop
อ่ะมึงรู้
บัตรประกัน
เหมือนกันครับ
เรื่องแล้วมึง
หรือเปล่า
drop เหมือนกัน drop เหมือนกัน
รู้เรื่องแล้ว มึงรู้เรื่องเหรอ
เนี่ยมึงโอ้
ผมแทงสองคนผมเจอ
มึงอย่างนี้ไง มึงเป็นอย่างนี้ไง
เพชรแดง 70 กับ90สองคน แล้วคนหนึ่งมีตั๋ว
กูไม่เข้าใจว่ะมึงเป็นเฮียอะไรกันวะ คือมึงอยากจบจริงๆหรือว่ามึงแค่อยากจบแค่ผ่านๆไป ถ้ามึงอยากจบแค่เอางี้ถ้ามึงอยากจบแค่ผ่านๆไปอ่ะมึงออกไปเลยมึงไม่ต้องมาขอจบมึงไปแบบเฮี้ยๆเลยไปเอาให้สุด
กูคุยดีนะเว้ย
ดีกว่าปะ มึงจะประชดประชันเพื่อเฮียอะไรเด็กน้อยเหรอมึงอ่ะมึงโตหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เถอะ
ไอ้เฮียทำตัวเป็นเด็กปัญญาอ่อนเล่นไม่เป็นนะไอ้สัตว์
นี่ถ้าลุงได้ยินนี่ เขาเดือดเลยนะบอกให้
ทุเรศชิบหายไอ้เฮียทำแต่ละอย่าง
กูคุยดีๆด้วยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจว่ะเฮีย อะไรใครเป็นคนสั่งคนสอนให้มึงทำเฮี้ยๆแบบนี้วะ กูอยากเห็นหน้าคนสอนมึงวะ งอนเป็นไอ้เฮียงอนเป็นเด็กเลยไอ้สัตว์
แจ็คกี้9 RO now แจ็คกี้9 RO now แจ็คกี้9 RO now
กูถามมึงเนี่ยว่าอย่างเงี้ยมึงจะมาขอจบจริงเหรอมึงทำกันไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย เอามึงตอบดิไอ้คนพูดดีอ่ะ
พี่เหมิกพี่เหมิก
ไอ้หลี ตอบเข้าไปทำไมทำอย่างนั้นตอบไปเลยตอบไปตามความรู้สึกจริงเลย
คนอื่นไม่ได้กูไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้เหรอเด็กน้อยไปปะ
นี่ใคร
ไอ้ริวมายัง เห็นว่า
อะไรนะพี่
ไอ้ริวมายัง ไอ้หลี มึงทิ้งไหม
ทุเรศไอ้เหี้ย
ไอ้กดลำคอค้างนิดนึงพี่ได้ยินแต่ได้ยินอ่อน
ไม่กูบอกแล้วถ้าจบก็จบให้มันดีๆ ให้มาจบแบบนี้
ครับพี่ขอโทษครับ
แล้วใครอีกคนหรือมีใครอีกคนไหม หน้าตู้อ่ะกูเห็นมีสอง
มีไอ้เจมส์ทำอะไรเลยกะ
อะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เจมส์
อ๋อไอ้เจมส์ไม่ได้ทำอะไร
มึงทำเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ
เอาละ
อะไรนะใครบอกไม่ได้ทำอะไรเลยนะกูเห็นมึง
เพื่อ
drop ทั้งสองคนเลยนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่
กูเห็นแล้วมึงจะถือเพชรฟ้าทำไม90 เม็ดอะ70 เม็ดอะมึงถือเพชรแดงอะเพชรแดงมึงถือทำไมตอนนั้นอะ
ตู้ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่เพราะว่าตู้ผมโดนอาวุธ อุ้มอาวุธหายไปแล้ว
แต่กูเห็นมึง drop สองคน
เพื่ออะไรวะ
อีกคนนึงใครไม่รู้ครับผมยืนอยู่กับพี่สกิ
เอาเหรอ
ใช่พี่ผมยืนกับแกตลอดเลย
มันมีคนนึงอะ
เอาแล้วใครวะ
น่าจะผมคนเดียวครับเพชรแดง
ไอตัวห่อเปมาปะ
ตัวห่อเป
เพชรแดงของผมอะ
ไอหลีเนี่ยครับผมห่อมาอะไรเงี้ย
อ่ะมันมีคนนึงอะ สองคน
ใครวะ
เห็นว่าไปถามใคร
แต่ไอหลีอะเป็นคนพูด
ไอ้มีใครทิ้งของหน้าตู้ป่ะมาบอกเขาหน่อยทิ้งอะไรไป ฮัลโหลไอพี่บาดี หรือว่ามันแคสป่ะคนทิ้ง
ทำไมมึงเอาของคนอื่นเขาได้แต่คนอื่นเอาของจากมึงไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร
ไอ้ดีทิ้งอะไรไปอะไรเงี้ย
เพชรฟ้า8เม็ดครับแล้วก็เพชรแดง90เม็ด
มึงทำทำไมมึงตอบดิมึงทำทำไมวะฮะ
อ๋อนี่ไง
ขอโทษครับอารมณ์ชั่ววูบครับ
ไม่มึงทำทำไมมึงทำทำไมกูถามมึงทำทำไม
อารมณ์ชั่ววูบครับ
เพราะอะไรมึงต้องมีเหตุผลดิ เพราะอะไรใครสั่งมึงมึงเห็นใครทำ
ไม่มีครับอารมณ์ชั่ววูบครับ
แล้วมึงเห็นใครทำแล้วความคิดที่เหี้ยอย่างเงี้ยเข้าสมองได้ไง
ก็ทำได้ไปเองครับ
มึงจะมาจบหรือมึงจะมาทำเหี้ยอะไรวะกูถามจริงวันเนี้ยมึงจะมาพูดเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจกูเริ่มไม่เข้าใจมึงเหมือนกันแล้วตอนเนี้ย
ผมมาจบครับ
เออแล้วคนในแก๊งสภาพมึงดูสภาพคนในแก๊งมึงทำดิทำตัวอะไรอะ
เดี๋ยว ผมรับผิดชอบ มูลค่าเงินให้ก็ได้ครับแล้ว ส่วนที่โดนทิ้งไป
แล้วที่กิฟของให้ไอ้แก๊งอื่นในที่เลเบลล่างแล้วก็ขาย120โล100นี่ ยังไงครับเนี่ย
อันนั้นแก๊งไหนครับอันนั้น คนพูดมีหลักฐานฝั่งผมไหมครับอันเนี้ยคนไหนครับคนไหนชี้ตัว
มีครับ มีครับ
มึงจะขอ
มาเลยเดี๋ยวผมจัดการ
มึง จะขอหลักฐานเหี้ยอะไร
ไม่เดี๋ยวผมจัดการ ได้เลยผมไม่รู้ว่าใครไง
มึงจะขอหลักฐานเหี้ยอะไรมึงเป็นคนมาขอจบมึงจะขอหลักฐานคุยอะไรมึงปัญญาอ่อนเหรอ
ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ใครทำ ผมนี่แหละครับไม่ผมกลัวโดนกล่าว
เวอร์เลิกตอนแรกตอนแรก
ไอ้สัตว์
หาไงผมไม่รู้ว่าใครทำ
เวอร์
มึงเถียงเหี้ยอะไรหุบปากดิไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมได้จัดการให้เลยเนี่ย โอเค
ใครเขาให้มึงพูดวะไอ้เหี้ยกระจอก ไอ้เหี้ยจะขอหลักฐานทั้งวันทั้งคืนมึงบ้าไอ้สัตว์ เขาเห็นมึงเขาคงไปถ่ายรูปทันมั้งไอ้ทุเรศ จะหลักฐานอย่างเดียวกูเป็นแอดมินกันมั้งนั่งเช็คหลอกได้มั้ง ไอ้ควายพูดเหี้ยอะไรไม่คิดเลยไอ้สัตว์สมองกันแต่ความขี้เลื่อยออกมาของมึงไอ้เหี้ย กูขอถือน้ำลายใส่สมองทีได้ป่ะไอ้สัตว์โง่ขนาดเนี้ยไอ้สัตว์ เขาเห็นกันหมดอะไม่งั้นเขาไม่พูดกันหรอกไอ้เหี้ย พวกคุณเห็นหมดเลยใช่ป่ะว่ามันทำอะไรกันบ้างอะใช่ไหม มีคนบอกหมดเลยใช่ป่ะ
เห็นค่ะ
โอเค
เปล่าครับอันนี้แก๊งผมเขาไปเห็นพอดีเลย
เออมึงไม่ต้องให้หลักฐานเฮียอะไรหรอกปัญญาอ่อนไอ้เฮียจะเอาหลักฐาน เลอะเทอะไอ้สัตว์ สภาพพวกมึงมีเครดิตมากมั้งไอ้เฮียตอนเนี้ยมีเครดิตน่าเชื่อถือมากมั้งไอ้ควาย แล้วเดอะบัสนี่คุยจบไปยังครับเมื่อคืน
ไม่มาเลยครับ
ครับยังครับ
บอกถ้าไอ้เฮียเจไม่มาไม่จบครับสำหรับ JK อะ เดี๋ยวผมให้มันกราบตีนผมอะ ถึงจะจบ รอใครอีกนี่หัวหน้าแก๊ง
ใช่ครับ
มายังครับ
เออกำลังเข้าเมืองมาครับเพราะแคสครับ
โอเค
แล้วบีทีอ่ะ
บีทีกำลังมานี่กำลังมาไหนครับปัตตานีเหรอหรือเชียงใหม่
หมายถึงใครครับ
อ้าวบอกบีทีกำลังมาไม่ใช่เหรอ
ทีอ่ะ
วิธีเขาส่งข้อความมาเขาไม่ได้แจ้งครับว่าเขากำลังตามคนมาที่เขาส่งมาครับ เขาเขียนวิธีกำลังเข้านะครับกำลังตามคนมา ตอนนี้มันเข้าแล้วแคสรัวๆครับบางคน
อืม เขาต้องรีหรือเปล่าครับถึงจะเข้าได้ มันต้องรีอ่ะไม่งั้นไม่ไหวมันเล่นกันไม่ได้มันดินน้ำมันกันหมดเลยอ่ะ เซิร์ฟคนไม่ได้เต็มด้วย
อ่ะไอริว ริววะ นี่ใครอ่ะ อ่ะโอเคได้ยินได้ยินมา ไม่เห็นเหรอนี่เดิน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 ขึ้นหน้ามาเดินขึ้นมา ขึ้นอีกขึ้นหน้ามาอีกขึ้นหน้ามาอีกเร็ว ไม่ ขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก แล้วปรับตะโกนด้วยเออเออ มาแล้วครับแต่เขาจะไม่เห็น ไม่เห็นใครนะครับ
ให้เขารีเซิร์ฟเถอะแม่งคุยไม่ได้ว่ะ
หรือ
อย่างเงี้ย ต้องบอกให้เขารีอ่ะ10ช่องอะไรครับผม ไม่แจกครับ ไม่ได้ให้แจกช่องนะครับที่เนี้ย ไปกาลาดเดี๋ยวพี่เสียเวลาชิบหายเลยคุยไม่รู้เรื่องหรอกดีปะ
ไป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 
15 นาทีอะ
มองกันไม่เห็นเลย
เอ้ย15 ทีมึงมารวมที่นี่นะโอเคปะ
โอเคครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
น่าจะแก้ได้อะ
ขอแบบขอแบบไม่
ได้ครับ
รอใครแล้วนะ
เจ๊เจ๊เจ๊ปะเจ๊ทางนี้
ไปหลังไปหลัง
พี่เจอยู่นะ
ไหนพี่เราพี่คันเนี้ย
นี่คนนี้นี่
ไม่น่าใช่นะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับพี่
ว่าไง
ผมเห็นโอนี้ trade ของอยู่ให้ประชาชนตรงเลเวลล่างครับเมื่อ2 วันก่อนครับ
เออเนี่ยมันตอแหลไง
มัน เห็นมัน trade ให้อยู่ตรงเลเวลล่างครับ
เดี๋ยวกูคุยทีเดียวเดี๋ยวกูด่าทีเดียวเลย
ได้ครับได้ได้
โอ้ยเหี้ยรถเยอะจริงไอ้สัตว์